อุ้ยบ่าวปุ๋ย
เรียบร้อยครับ
เนื้อแม่ปลาได้ถาดหนึ่งใหญ่ๆพี่น้องไป
ถาดหนึ่ง เดี๋ยวหั่นกับ
ก็เสียดายเสียดายบ่ไปกินเฮ็ดงามเลยพี่น้อง
เอาหอมโรยแหม
โตโตโต เกือบไม่ล้นหม้อเต็มหม้อพอล่อแต่ว่าเดือดแล้วเด้ตั้งค่าเดียว <laughs> เพราะว่าน้ำมันเดือดมาตั้งทางในแล้ว
มีตัวเป็นมีตัว
พอแล้วนั่งอยู่นี่แล้วอิ่มแล้วพ่อ
โอ้ย บ่ฟังเสียงเหรอสาวเลยสาวเลยเหรอวะเตี้ย
สวัสดีครับมิสเตอร์แดงแฟนตะกันหอดสุขุสุขนครับพี่น้อง เอาตอนแรกนี่ครับพี่น้องมีเมนูเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเด้อพวกเรา เอาเบิ่งแน่พี่น้อง
ปลาใหญ่มาแต่แม่น้ำโขงติญา
นี่เบาเอลูกน้ำโขงครับแม่น้องไผ่ลูกน้ำโขง เอามาฝากครับพี่น้อง
ได้ปลาใหญ่ติบ่าวปุ๋ยปลา
เพิ่นว่าปลาลิงแก้มซ้ำปานากาซามิลีเบิ่งห้อยลิงเบิ่งตามันก็คือลิงครับ
โอ้
จ้า
ตาโลโลสวดๆนี่แก้มซ้ำมองดำๆมองลิงตบดูๆนี่
ตาก็คือกันกับลิง โอ้
นี่เพิ่นว่าป
เพิ่นเลยเอิ้นปลาลิงแก้มซ้ำ
ลาลิงแก้มซ้ำครับพี่น้อง
ปลา
จ้าพี่น้อง
ปลาเบ้าแอลูกน้ำโขงจ้ะ
นะมันเทียดปลาจุ่ม
ไปบ้างให้นี่ โอ้
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
ตัวใหญ่คักเนาะ
นี่พี่น้อง
ประตูก็ได้เขียงลูกหัวใจคือแต่ว่า
ปลาเฉียงยังไงได้เฉียง
พอแอดแม่นั่นจ้ะเพิ่นเอามาฝาก
คือให้หัวใจใหญ่แต่ที่ละ
เพิ่นมาฝากหาอันแต่ว่าเอาไว้ทางเมืองเลย3 อัน
เอ๊ะ
โอ
เอามาพี่
้
เอา
2 อัน
เอ๊ะหัวกันเสียกันสีถามสนองไปใส่มาสนิท
คือหอดหาอันติ
เอามาพี่ 2 อันจ้ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆได้จ้ะ
โอ้ยคืองามแต่ว่า
พ่อแอดแม่นั่น
เนี่ย
มันยังอีกคน
อาวุธเบาแอ
ที่วานมาฝากอีก
อาวุธมาคั่วปลาเนี่ย
โอ้
เขาเป็นเขาด้วยนี่ ปวด
เขาเป็นเขา
เนาะ
โอ้
เอาเลยบ้าปุ๋ยเอาเลย
ฮะ
ไม่ขาม
ไม่ขาม
แน่น
ไม่ขามจัก100 ปีนี่เราเพิ่นว่า
จังในงามขักงามแหน่แต่เฉียง
มันเป็นจังแบบนี้เองนะ
ปาด มีจักหัวใจเอามาเป็นหัวใจจังสี่หมดติ
เป็นหัวใจนี่ได้มา3 อัน
ปาด
เดี๋ยว แล้วหัวใจแง่ยับติดก็ตึก
ปาดเต็ม
ดึกนี่สินะ
โต เต็มปือลืออยู่
แช่น้ำเกลือแล้ว
เอา มาปุ๋ยเป็นผู้คั่วจ้ะ
มาพี่น้อง เอ้ยเกิดมากครับตาทองพอทองแม่
ก็บ่เคยเห็นแหละเนาะบ้าปุ๋ยบ้านเฮา
ปลาลิง
ครั้งแรกคือกัน
บ้านเฮาบ่เคยมีแหม
แมนปลาลิงแก้มซ้ำปะนะ
แม่น้องไผ่
เลยมันก็ได้
ครั้งแรกคือกัน
มันมีสองข้าง้
โอ นี่แก้ม
นี่
มันคือลิงจริง
นี่
โอ้
เอาไปโดนไว้แล้วเจ้านายกระทาบกินกล้วยได้นี่
โอ
อันว่าสิมาบ้านนะ
้
มันตาก็คือลิง
พี่น้อง บังเอ
เออิ
ญก็จังได้มาโศกกระดอกกระเดีย
จังสันล่ะอยากให้พี่ให้น้องได้กิน
ถึกมองโศกปลาได้ปลาตัวนี้จ้ะ
อยากให้พี่ให้น้องได้กินเนาะพี่น้อง
ฉันแล้วพี่น้องเลย
เอาบ่าวปุ๋ยละพี่น้องเป็นผู้คั่วจ้ะ
แมน
บ่าใหญ่ปานนี้ต้อง
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดปลาจุ่มจ้ะ
บ่าวปุ๋ย เฮ็ดปลาจุ่ม
เฮ็ดแต่แม่น้องไผ่
เมนูอ๋อลืมว่ากันนั่นแต่อัน น้ำปลาตะปลาลิงแก้มช้ำเลย
บ่คือพ่อ
เลยลืมว่าสิเฮ็ดหยังกิน
ปลาน้ำโขงจ้ะ บ่ได้กิน
ครับ
<laughs> ปาด
ง่ายๆดอกเฮา
ปลาน้องโขงข้าวเนี่ยน้อง
ปาดเนื้อมันก็มาเป็นแต่นั่นแต่บ่ปุ๋ยเป็นแต่มัน
ตี จะแต่ว่าเป็นตาเสียบเด้อท่านในสุก
<laughs> ก็เป็นตาแซ่บอีหลีล่ะลองเนี่ย ปาด
ปลาถ้าใส่มันก็สิบ่ได้หลายหมูกว่าติแม่น้องไผ
ใส่กินและติใส่อะ
ใส่มันนั่นน่ะ
ฮะ
ได้เป็นหม้อ
ปาด
ไปใส่มัน
มันมีแต่มัน
สามารถ
เจเนี่ยเอ้ยเลยบ่เอามา
โอ้
ใส่นั่นหมกกินแล้ว
นี่ก็พ่ออันตายแล้วแม่ปลาแม่
ปาดระวัง
ใส่หมกกิน
ปลาพี่น้องนี่
นี่เนื้อใช่ไหม
งามครับ
จะแซ่บคักแท้พี่น้อง
มื้อนี้เชฟเฮ็ดเองจ้ะ
ให้เชฟตัวได้ปลาใหญ่ปานนี้
เนี่ยผู้สาวเพิ่นเอาฝากสิมาใส่เพิ่นเฮ็ดจังไดจังใดบ่รู้สิบ่ได้กินน้ำเพิ่น
คันเชฟบ่กินบ่เฮ็ดนี่ซะสิได้กินตัวใหญ่บ่เนี่ย
แม่น
ของแท้
นี่เนาะ
ผู้ซอยอ่ะเตรียมน้ำซุปเตรียมน้ำซุป
ผู้ซอย
น้ำซุปบ่ยาก
บัวมา
น้ำซุปบ่ยาก
เอา
หม้อเดือด
ต้องเอากระดูกเอาอันนั้น
เอาซี่โครงมันต้มเนาะ
แม่น
อุ้ยบ่าวปุ๋ย
เรียบร้อยครับ
เนื้อแม่
นี่ออกแล้วครับสองตอน
สองตอน
อันนี้ตะกัดซี่พี่น้อง แต่ว่าเนื้อมันยัง
เนี่ย เนื้อเต็มอยู่เด้เนาะ
แม่นมันต้องมีสีนตีโค้ง้เนี่ยพอได้แหนพี่น้องเอ้ย
โอ พวกน่ะ
แม่น้องไผว่า
โอ้ยข้าวต้มนี่ได้แซ่บนะบ่ปุ๋ย
ว่าเฮ็ดน้ำซุปปะนะ
นี่แหม ติต้มให้น้ำซุปตินี่โค้งมัน
มันว่า แม่น กัดซี่ โอ้เป็นตามัน
มันแหม ปลาใหญ่นะพี่น้อง ปลาน้ำโขง
แม่นเพิ่นว่าบ่ข้าวเด้
เพิ่นว่าโลละ200เพิ่นนี่นี่ หลายคักหลายแน่ตัวใหญ่คักจักโลก่อ6 กิโล
6 โล
โถ่โถ่ พี่น้องได้กะละมังหนึ่งเนื้อปลาลงเนี่ย สดสด เนื้องามครับ เฮ็ดซอยกันจ้ะปลาตัวใหญ่ สิแล้วบ่ได้แล้วง่าย ได้กะละมังหนึ่ง เอาแม่น เอาไม่แห้งแต่ปลาปุย โอ่ง เนื้องามๆฮะ
ซาซิมิ
ซาซิมิติโอ้
บ่กล้าดอกปุ๋ย
พี่น้อง อากาศกินดอกเด้
มันคือปลาคือห่วงเนี่ย
อ
ปลาเก็บลิง
คือ ปลาแจ่มลิงเนื้อมันงามคักเนาะเอ้ย หุ่น น้องงามคักงามเนี่ย ตั้งนี่แม่มันสิเป็นผู้ล่างผักจ้ะ
ล่างผักจ้ะ
ผักกับกะละมังหนึ่ง
โอ้ กะละมังขาดใหญ่พุ่นละพี่น้อง
ถาดใหญ่หนึ่ง
ผักกาดผักบุ้งผัก กุ้งใส่ผักหอม
มันสมราคาเด้เนาะ
พี่น้อง พี่น้องเพิ่นว่าปลานี่หมกแซ่บแซ่บจ้ะ
ติเอาเฮาแบ่งไว้แต่หมกกันเปียงกัน
นี่แม่น้องไผแล้วอันท้องมันไว้ทะหมก
โอ้จำพ่อว่าคือจงไว้หยังนี่
แม่นไว้ทะหมก
ไว้แต่หมกติ
แต่ผมท่านได้เสียบ่ได้หรอก
หมกก่อนติหมกก่อนเนาะจังสิเสียว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บ
ได้ยินอันป้าแล้วบอกคนนี้ว่าหมกแซ่บแซ่บ
ข่าตะไคร้จ้ะ
เอาหมอนั่นบ่
เฮาสิไปใส่น้ำซุปหม้อน้ำซุปตัว
หวัดดีจ้ะ แม่ตู้สิเอาอัน ข่าเอาตะไคร้มาลงหม้อให้อัน
น้ำกำลังเดือดๆจ้ะ
แม่น้องไผ่
เป็นน้ำซุป
น้ำเดือดแล้ว
ลงไปเลย
ใส่ลงไปหอมห่วยๆ
อันนี้ไปเอาปลามาลงจ้ะ
เอาโค้งปลาลงเด้อจ้ะ
ต้มน้ำซุปจ้ะ
โค้งปลา ลงแห้งบ่ได้น้ำสิล้น
ล้นแล้ว
น้ำหลาย
พี่น้อง
คอยตักลงจังได น้ำแต่ว่าน้ำเดือดคักแล้ว
น้ำหลายๆเพราะว่าปลาเฮาตัวใหญ่จ้ะ ได้ใส่น้ำซุปหลาย
โอ้ยยาไปเอาขิงกัน
ปลาได้ถาดหนึ่งใหญ่ๆพี่น้องไป
ปาดหนึ่ง เดี๋ยวหั่นกะหล่ำกันบัดนี้
ผักอีก
เอากะหล่ำห้องแบบ
ซ้ำหนึ่งติแม่ว่าสิ
จัดสวยงามบัดนี้
มันกะหล่ำกัน สวยๆงามๆคือจังสิบ่กินนี่ติ
สวยงาม แม่น แต่มันเสียดายนี่แหมเฮาสิกินดีบ่เฮ้อมันคืองามแท้จังซี่แหม
ก็เสียดายเสียดาย งามแท้ติ
เจียรถไปใส่มันเป็นกระเทียมครับ
ปุ่นว่า
รอบก่อน
นี่สิ ตำน้ำจิ้มเด้อจ้ะ
หอม
ซื้อมา
น้ำจิ้มขิง
มีหยังแน่
ฟังไว้ ขิง กำลังแตกหนออยู่หน้าพุ่น
เจือ โอ้
บัดนี้ก็
ขิงกับพริกสดจ้ะ
ซื้อมาอีกหลายมันหายาก
เอา
เอาเกียร์บ่มีติเอานี่อยู่เฮียนข่อยนี่
<laughs> พี่น้อง เกี ยบ่มีเพิ่นนะพี่น้องเกียบ่อึดดอกอยู่เฮียนบ่หาแต่ได้ไปฮอดหน้าติเกียนี่
อยู่เฮียนข่อยมีอยู่ เนี่ ยอยู่ในครัวเนี่ย
อยู่นี่ก็บ่อึดบ่อยู่หน้าบ้าน <laughs> เออ
เจือ
เอากันไปเอากัน <laughs> พี่น้อง สิไปเอาเกียซื้ออย่าไปเอาไก่ฮอดหน้าเถอะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็มี โอ้พี่น้อง
ย่องบ่ได้
เฮ็ดบ่เป็นตาอันนั้นแต่ เฮ็ดเป็น พ่อเสียดายเสียดายบ่แกกินเฮ็ดงามเลยพี่น้อง
จะงามบ่งามพี่น้องย่องให้แน่เถอะ
พูดน่ะ
เอายับออกไกลๆกัน
<laughs> อยากกินบ่น้อ เฮ็ดงาม
เอาอย่าง
ตั้งนี่หั่นขิงจ้ะ
อันขิงไงบอกปุ๋ยน้ำจิ้ม
ไปบ้าปุ๋ย ปั้นน้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้มครับ โอเค
สวัสดีครับบ่าวแอลูกน้ำโขงครับ วันนี้มีแม่บ้านครับเห็นกับข้าวกับน้ำให้กิน
นี่ล่ะ อ้วนเอาปลามาให้กิน
เอาซุมื้อบ่มีติ
เอานวดนวด
<laughs> อ้วนปลามาให้กินพี่น้องนี่ล่ะผู้หาปลาให้ปลาใหญ่
ซุมื้อบ่มีติแม่บ้านน่ะ
นี่ล่ะผู้ใดปลาใหญ่มากพี่น้อง
เบ้าน้อยก็เดินทางฮอดอยุธยาแล้วครับ
โอ้
เบ้า
บ่าวน้อยไปเที่ยวทะเลพี่น้อง
ปาดแล้วได้ไปเที่ยวทะเลบ่ติ
ผ่านขาวเอาปลาอีกแล้ว3ตัว4ตัวแล้วปลากดข้างพี่น้องเบาแอร์ก็สิกลับเมื่อวันพุธนี่แหละประมาณนี้พี่น้อง
ย่านมั่วปลาหมดให้จัก
คุณฮอดปลา
<laughs> ห่วง
เนี่ย
ผ่านเขา
ปลาพี่น้องสิกลับเร็วๆนี่ล่ะ
เราบ่ไปใส่น้ำหมูแล้วเอาปลาอย่างเดียว
ปลายังก่อนนะแอร์นี่
เออ
เนี่ย
ปลาลิงแก้มซ้ำ
ปลาลิงแก้มช้ำแต่ว่าคนให้เงินปลาเทโพ
เอาปลาน้ำจืดพันใหญ่
ครับ
ข่อยซื้อมาปล่อยสาน่ะ
แต่ว่าบุญวิสาข่อย
ไม่ยัง
ปลาเทโพ
ปลาเนี่ย
ปลายัง
แหละ
ปลาเทียโพด
บ่มันซื้อมาตัวละเท่าใดก็
โอ้
ตัวละ8บาทตัวน้อย
บานปลาลิงแก้มซ้ำนี่
8 บาทตัวน้อยๆบัดนี้มันใหญ่เติบแล้ว
ซ้ำจอมกอยเดี๋ยวนี้ใหญ่แล้วซ้ำพีแล้วซ้ำแขนนี่แหละ
แขนแล้ว
แต่ว่าแก้มมันบ่ทันได้ซ้ำ
ใจเย็น ปีเดียวมันก็ได้ปีเดียวเนาะ
<laughs> ปลานี่ติบ้าปุ้ย
แม่ง
ปาด
เราก็ฮู้จักว่าหันเบาเอี
อันว่า
โอ้
ยว่าบ้านเฮาก็เอิ้นปลาเทียโพอันเดียวกันล่ะมัน
ปลาเทโพ
เทโพ
แต่ว่ามันไล่ทั้งขาง
มีสารอะไรคือปลาฉลามน้อยนั่นแหม
แต่ว่าทั้งขางมันไล่ไหม
เงี้ยงหลัง
มันเศร้าไล่แล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
แม่น
เฮ็ดคนละอย่างจ้ะ บ้าปุ้ยก็สิเฮ็ดน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ช่วยกัน
ซอยกันจังสิได้กินเร็ว
เนี่ยมันพี่
ผู้นั้นเฮ็ดอันหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งข้าวเดียวก็ได้กิน
งานใหญ่เนาะ
งานใหญ่
แล้วเบิดแล้วบ่ป้า
ฉลองลูกสาวจบ
ฉลองบ่แล้วเป็นดอกคือสิฉลองซุมื้อนี่ล่ะคือพี่น้องดีใจ
บ่แล้วพี่น้อง ดีใจคักหลาย
ฉลองแล้วก็ฉลองอีกที่นี่
ข้อยก็ดีใจคือกันไงข่อยบ่เคยใส่สูทงามข่อยก็ได้
ดีใจคือกัน <laughs> ได้ใส่
แม่มัน
คัน
บ่
กินกับ
น้องแพร
เคย
ออกสูตร
บ่จบ
ออกงานเลยเดียว
ใหม่เนาะ
คันน้องแพรบ่จบก็บ่ได้ใส่ชุดงามเด้
บ่ ต่อไปผู้ใดหนอ
มัน เอาน้องวศิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องวศินจ้ะ จังไดจังสิได้ใส่ชุดงามคันบ่จบ <laughs> บ่กล้าซื้อได้ชุดอ่ะนะ
เอาคันบ่ มี โอกาสพิเศษก็บ่ได้สั่ง
เอ้ยบ่กล้าซื้อชุดเด้เนาะ
บ่ได้สั่งแนวจังซี่มาจังซี่
บ่กล้าใส่พร้อมพุ่นแล้ว
บ่
คันบ่ว่ายังเสียซื้อมา
เอาไว้เห็นยังกัน
สั่งใจอยู่จนว่าโอ้ จังได๋
ท้องมันน่ะ
หยังแม่วันศิลป์สิให้ย่าไปเอาหยัง
เนี่ยมาเบิ่งแม่มันสินห้อย
<laughs> ไปเบิ่งให้แหน่ติ
ผู้สาวข่อย
คือซอยจุแหม
ว้า
6 7ตัว
เอาหอมโรยแหม
โตโตโต
แบบนี้มันบ่
โตโตโต
แม่น
ฮะ
เฮ็ดคือซอยจุแท้
อันนั้นเอว่า เป็นปลาอันนี้จักสิฮู้จัก
แม่น คือซอยจุ
ยงามแท้พี่น้อง
แต่วันนี้เก็บสับฮู้จักเลย
เนื้อปลาก็งาม
ออง
อันว่าปลา
งาม
ตอง
เทโพน่ะฮู้จักเลย
เป็นตาแซ่บคักได้จักถาดละเฮา3ถาด
โอ้สิบ่ซี่พุ่นบ่
ปาด
เดี๋
ซี่หาด
สมกับปลาใหญ่คักใหญ่เนี่ยเนาะ
ยวจัดทางพุ่น
แต่หาดนี่ก็รวย
โอ้ยเกิดมาบ่เคยได้กินก็สิได้กินบัดนี้ล่ะพี่น้อง
ว่าซั่นติ
<laughs> บ่เคยได้
เว้าไป
แต่กินอยู่สาข่อยเด้อ
กินจักเที่ยปลาลิงแก้มซ้ำพะนะ
แต่ถ้ากินอยู่สาข่อยคันมันยัง
2 ขวบก็ดินทำอะไรไอ้เจี๊ย
น้ำซุปจ้ะ
ปรุงน้ำซุปเลยจ้ะซีอิ๊วขาวติแม่น้องไฟนี่
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
เต้าเจี้ยว รสดีเกลือชูรสเนี่ยล่ะจ้ะใส่ลงไป
ปรุงลงไป
มันนัวนัว
แซ่บส่ำใดก็หมักส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้น <laughs> หม้อน้ำซุปพี่น้องอย่าไม่ล้นหม้อเต็มหม้อพอล่อ สามถาดพี่น้อง
สวยบ่พี่น้อง
สมกับว่า6 กิโลเนาะอันนั้นถาดที่สามเอ้ยเอามันซอยจุได้ไหมมันกิน
คือซอยจุ
ซอยจุได้นี่
อันนี้ก็จุคือกัน แต่ว่าสิจุสุกจ้ะ
พี่น้อง สาม
เห็นแต่นั้นซอยจุแม่เอาอ่อนหอมโรย
พูดอ่ะ
ก็เลยเฮ็ดไป
ปลาสามถาด ทางนี้บ้าปุ๋ยเสร็จ
เจน้ำจิ้มครับ
เฮ็ดน้ำจิ้มจ้ะ เด็กๆกับพ่อกันมาล่อแซวๆเลยเด้บ้าปุ๋ย
จากที่ฝีมือครับ
ล่อกินฝีมือ
ใส่เต้าเจี้ยว
ใส่หยังแน่นี่
ใส่แล้ว
เต้าเจี้ยว
เป็นน้ำตาลผงชูรสครับ
ตาลชูรสน้ำปลา
น้ำปลา กระเทียม
กระเทียมพร้อม ปั้นสิบัดนี้
มะนาว
ใส่ไป
ย่างเลยครับ
นั่นก็ได้ครบบักนาว เอาพี่น้องคือประกันยางไปคนละทางสันนี่ สวัสดีครับน้องไปครับน้องไอ้วัดดีไป มาล่อกินปลาจุ่มพี่น้อง
สามถาด
สามถาดใหญ่ๆกินมาเมิด ปุ่นปลาจุ่มเฮา
ปลาจุเฮา
เอา ลืมใส่ขิงจ้ะ ขิงลงไปปั้นลง ปรุงเรียบร้อยแล้วติบ้าปุ๋ยบัดนี้ รอตะซิมเถอะติ
ขาตะบักนาว
หมอขาบักนาวบัดนี้
เราไปออกนาวอยู่
รอบักนาว
สูตรเลียมือครับนี่
ถ้าซิมมึงเด้อ
แซ่บอ่ะ
สูตรเลียมือ
แซ่บ
แจกใจไว้
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาพี่น้อง
น้อย
สูตรเลียมือเพิ่น ขวดซอยนี่ มันสิน ผู้นวดบักนาวติบ้าปุ๋ย
นวดบักนาว
ลุงหยุด ที่นวดบักนาว
แสดงว่านวดดูได้นี่ แต่ว่าลุงหยุด แม่นแม่น
แล้วลองเพลงมวนเด้ป้าปุ๋ยลุงหยุดนั่น แล้วลองอัดเสียงลาเองเพิ่นเด้ว่าธรรมดาเด้
ใส่ได้ใส่ได้เนี่ย
เอาเรามาลุงหยุด
เป็นจังได น้ำไหลบ่ ต้องเพิ่มน้ำอีกจักหน่อยติบ้าปุ๋ย
แม่นมันจะไปออกสมๆเปรี้ยวหวานไหม เปรี้ยวหวานหอมๆขิงจังหน่อยนี่เว้ยพูดท่าเรียบมากบอกว่าอย่าบอกอย่าบอก
สุดเท่านั้นเลยติ
แม่นท่าเรียบ
น้าวลงไปจ้ะ
ผมสมครับผมนัวครับพี่น้อง นาว ก่อน
จักหน่วยบ่ปุ๋ย
มีนี่สองหน่วยครับ
สองหน่วย
แม่น
สมบ่
ผสมจัดอีกครับ ที่ออกนัวๆหอมๆขิงจังหน่อย
จะแซ่บเนาะบ่ปุ๋ย
ง่าย สูตรเลียมือ
มาใส่น้ำซุปจ้ะ ได้ซ้ำใหญ่หนึ่งตัวนี้แม่วันศิลป์
ขึ้นแล้ว
จิ้มซ้ำพอ
นี่ยกไปก็ดี
ใส่แล้วยายเห็นใส่แล้วจิ้มมันกันน่ะ
บ่พอ
แซ่บไป
ซิม
ใส่แล้วเด้
เกี่ยวหลายอยู่เด้
เป็นจังได ขาดหวานติ ขาดหวานเอาน้ำตาลใส่
เปรี้ยวได้แล้ว
เปรี้ยวได้แล้วขาดหวาน โอ้ยเห็นน้ำจิ้มก็จะมาเป็นตาแซ่บแต่เนาะพี่น้องเด้
ได้เลียมือแสบมือก็เลย
ปลา แซ่บมือที่บ่าวปุ๋ยว่า
แม่น
เป็นตาแซ่บคัก
เหลือแต่หวานนี่ล่ะพี่น้อง
หวานลงไปก็แซ่บแม่นบ่แม่วันศิลป์โอ้ยเป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อจ้ะ
โอเค โอเคเลยจ้าบัดนี้ น้ำ ซุปเกือบฟุดรัวๆแล้ว
น้ำซุปก็เป็นตาแซ่บพี่น้องโอ้ยฝนรัวๆแล้ว พ่อปรุงแล้วนี่ พอมานั่งทานแล้วพี่น้อง <laughs> เตรียมบ่ทันแล้วแล้วนั่งทานแล้ว ทางนี้แม่กับประพิษ เอาก็ได้เก้าอี้นั่งดีแท้เป็นตาเย็นดีแท้ได้ <laughs> เตียงกันน้อยนั่งดีแท้ตาเย็นแท้หน้าบ้านนั่ง
นั่งรอแล้วเด้เนี่ยรอแต่กินแล้วเด้
เด็กเสิร์ฟอ่ะเอาเด็กเสิร์ฟมาแล้ว มาเร็วเร็ว โอ้ผู้นำคนนั่นอย่าสะพาลมเด้อ เอา <laughs> ย่านบ่ได้กินเนาะ ปาดน้ำจิ้มแม่พี่น้อง
แบบเฮ็ดเองแบบเฮ็ดเองสดๆ
<laughs> เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ะมาเด้อ
อันนี้
สดๆ
น้ำจิ้มปลาจุ่มติ
น้ำจิ้มปลาจุ่ม
อันนี้อันน้ำจิ้ม
ซูจิสำหรับผู้เฒ่ากินเผ็ดบ่ได้จ้ะ
สุกี้ เนื้อย่าง คนนุ่มก็กินได้พี่น้อง
นี่จ้ะ ไปยายบักลายาย
เล็กหน่อย ยายไปคนเก่ง
ยายออกไป
ได้เนี่ย
จังซั่นน่ะเอาลงไป
เอาว่างโลดลูก
วางไป
ว่างนี่ว่างนี่แล้วก็ว่างคุณ
นั่นละ วางไปหาปูน้ำ
เอาไปยืนหนึ่งทางพูน
เอาอันบ่เผ็ดไปให้ปู
นั่นละปูเผ็ดคักปู
เอาอันบ่เผ็ดไปให้ปู
เผ็ดอันนี้เผ็ดว่าเอา
เอา เตรียมเตาจ้ะ
เอา
เตาหั่น
กลาง เขาต้องยับเตามาอีก
เอาเตาได้เนี่ยจะได้จักเตาเฮา3 4เตาติ4เตาเอาน้ำซุปมาแล้วทางคุณ เอา น้ำซุปมาแล้วจ้ะ
อันเตานี่เตาอันเตากระทะติกระทะเนื้อย่างติ
แม่น
โอ้
<laughs> เตาเนื้อย่างกระทะเนื้อย่างนั่น
อันนั้นเตาเนื้อย่าง
อันนี้
เอา ตั้งเตาพี่น้องแต่ว่าเดือดแล้วเด้ตั้งค่าเดียว <laughs> เพราะว่าน้ำมันเดือดมาตั้ง ทางในแล้ว มาเด้อมาเด้อบัดนี้
ไว้ยาก
แล้วพี่น้องทางหน้าคือบ่มีที่ไหนทางหน้า
งานอันพ้นแล้ว
มาทำแอ เตานี่เตาใหญ่เด้เนี่ย
อันนี้ใจเย็นอยู่
มาเด้อมาเด้อ
ผู้ใด
<laughs> กลาง
นั่งแม่
หิวไปก่อน
คือบ่มีผู้อยู่
นั่งแม่
คือไปอยู่ท้ายหมดซั่น
ผู้ใดหิวคักไปก่อนเลย
แม่นบ่
<laughs> เอาประพิษเขา
เอาเลยยา
นั่นน่ะพ่อ
ประพิษเขา
จะอิ่มก่อนซั่นตัว
<laughs>
เขากินก็กินผู้ใดแข่งเย็นก็มาทางพี่เด้อผู้ใดแข่งเย็น
ผู้ใดหิวข้าวเตาใหญ่
เที่ยวว่าท่านฮ้อนมาตั้งทางพี่
โอ้ยเตาใหญ่กับไก่โพดเว้ย
ผู้ใดหิวข้าวเตาใหญ่
แม่น
เตาได้สิฮ้อนก้อนหมู่
เตานี้แล้ว
เตานั้นได้กินและติ
ได้กิน
ปาด ได้กินก้อนหมู่เลยติเตานั่นน่ะ น้องไฟเข้ามาแม่น้องไฟ
บ่
มาเข้ามา
เนี่ยพ่อแล้วเขาบ่แล้วออกบ่เป็นนี่แหละ
<laughs> ลาด เอาอัน น้ำซุปให้ ลากิน
แนวแซ่บอยู่หัวล่ะ
นี่แม่น่ะสิยับไปอีกคนหนึ่งนั่งเอาตั้งกล้อง
เอาไปปลูกมาเดียวเดียวไป
น้องไฟอ่ะ
สาว
ชุดเพิ่น นางว่ากลาก็มานั่งน้ำแม่นี่
มันมีน้ำมันหรอ
ทางนั้นได้กินละติ
ยามันมีน้ำมันหรอ
สเปกสเปกเลย
ร้อยเท่าไหร่ล่ะ
น้องว่าน้องแพ้ไปท่านน้องแพ้บ่ทันมาเด้อจ้ะ เก็บของอยู่
แต่ว่าทางนี้ฉลองถา
มื้ออื่นยังสิไปหับ
แม่ฉลองถาแล้วจ้ะ
เก็บของ เตรียม
โอ้ของลุงแอบเป็นเขาเป็นสั่น โอ้โต
เอ้า
รวดเร็วตัวนั้นเอาไปเป้าเอาไปเป้า
ย้ายเตาแล้วเด้อบัดนี้
ของลุงแอร์ก็รวดเร็วแต่
ย้ายเตาแล้วบัดนี้ มาแม่
ท่านใจอีหลี
ปลากินแล้วเอา เจ้าสิเปลี่ยนเตาสิ
เอาสิไปเต้าใด เต้าใดคือไปเต้านั่นสิอ้าว
แล้วอยากกินหมอนี่
โอ้เราอยากกินหมอดิน โอ้
มาดินมันก็แซ่บ
อืม
นี่มันหมูกระทะตัวนี้
โอ้ อันนี้หมูกระทะว่ากินติกินปลาจุ่ม โอ้
หมอมันบ่ครบพี่น้องก็เลยต้อง
มักเตาใดก็เอาเตานั่นแหละเนาะ
เย็นเย็นอยู่เล่าว่า
กองนุ้นดอกทางนี้ อัตราแรกทางนี้ตื่มอย่างเดียว
ให้พี่น้องกินอิ่มก่อนก็บ่เป็นหยัง มื้อนี้ก็ค่อยกินที่หลังก็ได้
เอาปลามันลง
เอาเด็กปลาก็
มานี่ของเฮา น้ำจิ้มกระยายเต็มอยู่
ไปปลา
ปลาลงไป
ตอนได้ก้อนตัวเดียว
ปาดมาแล้วลุงแอ ท่านใจถึงใจ เอ้านั่นปลาปิดมักเตานั่น
เดียวนึงแหม
ได้เตาหมูจุ่มเออปลาจุ่ม เอาผู้เดียวเลย
สมุนไพรลงไป หอม
ทางนี้ อันนี้ เตาเนื้อย่างเฮา ไปเฮ็ดปลาจุ่มได้คือกัน
ลุงหยุดมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวกินหมดก้อนในปลาแม่น้ำของตัวละ6 โล
โอ้ยบ่ได้กินง่ายๆเด้ปลาแม่น้ำโขงนี่
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลย
หมดละบ่
บ่แม่นหาได้ง่ายๆเด้ ปลาน้ำโขงเนี่ย บ่ได้กินง่ายๆทางคุณเป็นจังได
เออแต่น้องไผ่บ่มาบ่ได้กินเลย
บ่ได้กินมักง่าย
ผงน้ำเบาเอียนี่แล้ว
ไม่ยากหรอก
กินปลาสาไปแล้ว
เอาปลาน้ำโขงมาแลกปลาทูกันเลยเนาะ
เอา
อันนี้มีปลาทูจี
ปลาทูเพิ่นอยู่ไส
ปลาทูอยู่ใส่แล้วเฮาก็บ่มีปลาทูเด้ ปลาทูก็อยู่ทะเล หืม
แลกซอยจุ
แลกซอยจุติ
เอาเอ้ยบ้าปุ้ยจัดให้แม่
จัดไปเลย
บ้าปุ้ยจัดให้สิกินซอยจุพะนะปลาจุ่มมาแลกซอยจุพะนะ
ปลาจุอยู่เด้เนาะ
ซอยจุบ่ได้ลอยน้ำเด้
เต้
เดี๋ยวมื้ออื่นบ่มาจี
น้ำซุปก็เป็นน้ำซุปปลาติ
แม่น ขอโหระพานะ
อาจสิมีลมๆเย็นๆจังหน่อยเนาะ
สู่กระทะ
<laughs>
ดูได้บ่
แบบกิน
ถ้ามา แบบได้บรรยากาศติแม่ เตาหน่อยๆนี่ได้บรรยากาศเลยนะ เออเอากัน
มันได้ฮ้อน
ตั้งคุณได้กินแล้ว แซวแซวแล้วพี่น้อง
แต่พอทางคุณ เป็นทางไหนทางคุณ
แซวแซวเหรอ
อิ่มแล้วก็ออกแล้วมัน
โอ้แซ่บเลยตีน้องว่าสิน
ว่าเยอะๆเนื้อปลาย่างหวาน
เพิ่นได้ซิมแล้ว เอา ทางเฮาเป็นยังไงกัน ใกล้ได้ซิมไป
ปวดน่ะได้เติมน้ำซุปดอก
เอาได้เติมน้ำซุปแล้ว เอาทางนี้บ่ทันได้
ยายับเขามาเฮายา ยายับเขามายา
เอา
เอาถ้าคุณก็ชูชูอยู่
คือเป็นแต่กินง่ายเถอะว่าติ
สิได้เปลี่ยนหม้อกันอยู่ทางเฮา
ได้กินได้กินห้องก็มู
เอาหมูแดงมาขูใส่เลยเพียงเฮาแม่
เตาบ่ละเฮานี่
บ่คักปานนั้นสิ
ทางนั้นไก่ยิ้ม
ทางนั้นไปซะเรื่องข้างนั้นได้พุ่นทางได้กิน
ปลาลิงแก้มซ้ำ
อ่าตัว
ทางนั้นอิ่มแล้ว
มาเด้อ
ไปได้
กับลูกกับหลาน
โอ้ยกินเมตัวไปเมตัว
แล้วนั่งอยู่นี่แล้วอิ่มแล้วบ่
โอ้ย บ่ฟังเสียงเหรอสาวเลยสาวเลยเหรอว่าติ
พอแล้วบ่กินหลายปานใดนะ
เอามาเด้อ FC สมองสมองแล้วครับแซ่บนำกันกิน
กินปลาจุ่ม6 โลมื้อนี้จ้ะปลาเบ้าแอลุงน้ำโขงเอามาสู่กิน
ห้อมพี่ห้อมน้อง
แม่น
หลายผู้หลายคนกินนำกันแซ่บๆเพิ่นว่า บรรยากาศบ้านเฮา
เอาก็กินแล้วแต่
จ้า
อื้อหือ โอ้ ผู้หนึ่งว่าเห็นคำใหญ่หรือว่ายาวนะ อ้าปากซอยเลยวะ เอาบ่ทันแล้วความแซ่บความนัวบ่ซอยเหลียวบ่ได้แล้ว
ไปยาพุ่นนะ
แต่ว่าดีเด้นะปลาน้ำโขงบ่เข้าเนาะนะหยุดเนาะเพราะว่ามัน
แซ่บบ่
บ่มีกินมีข้าว
แ
ม่น
คือสิไข่อยู่เนี่ย
ได้บ่ ซาซิมิได้อยู่บ่
แต่เสียบครับ เป็นได้บ่ปุ้ยสูไปทางพุ่น
ข้าจับหูอยู่
เจ้ไปหยังมันฮ้อนโพดเจ้
แล้วพัดลมใส่หันปากมาพี่ใส่พัดลมแน่
หันปากสิ
หันปากเตา
หันปากคน
จะว่าผัวผู้ใด
อืมอืม
กระจาย
หันปาก
จังซั่นแล้วอ๋อบายตั้งหูนั่นละ
แต่ว่าฮ้อนใบหู
หูดวกเด้อบ่าวปุ๋ยเอ้ย ว่า
ยับไปบ่ได้เนาะ
เป็นนี่เนาะผู้นี้คือเบือเป่าเบือเป่าซิเนาะ แซ่บบ่เนาะเพิ่นว่า
แซ่บพี่น้องแม่น้องไผกับครั้งแรกเด้อจ้ะ
ที่ปลาจูปลาน้ำโขงนี่ว่าติ
ยินบ่
ครั้งแรกที่จุปลา
เจ้
จุ่มปลา
ปลอมยังได้หมดฐานแล้วป้า
เต้
หมดฐานแล้ว
โอ้
หมดฐานแล้วบ่เอง
เออ
ตักให้เล่าได้ไหม
บรรยากาศของเฮาครับ
นี่
ตอนนี้ตอนนี้ว่าแล้ว
นี่เราได้หลายก็หมู่
เอาสิได้กินมาคัน
คือวางซั่นว่าติ
เบิ่งในเปียง
เจ้าก็บอกลุงหยุดตัก
ลงเลย
ตักเอาลงเลยบ่ต้องจุ่มบ่ต้องจุ่มบ่ต้องจุ่ม ขนาดบ่ทันเพิ่นเด้เพิ่นว่า
ปลาลงไว้พร้อม
ปลาลงไปเลย
ลงไปเลย
เพิ่นกินบ่คัน
กำลังฮ้อนกำลังฮ้อนแต่มาฮ้อนโดนเลยนี่
นี่ละเนี่ยมันแซ่บ
ปากมันที่
ปากปานไหนนี่
มื้อนี้ก็ต้องขออนุญาตเด้อพี่น้อง ถ่ายทำให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าตอนช่วงข้าวแลง กินข้าวโฮมกันจังซี่ล่ะครับบ้านเฮา
ทางคุณเอา
เบ้าแยก็มาแต่น้ำโขง นายพิษนายยุทธก็มาแต่กรุงเทพ นี่ล่ะมากินข้าวโฮมกันกับอีสานบ้านน้อยเบ้าปุ๋ยจุพัก เบ้าแยลูกน้ำโขง
อันไปทางนึงกับว่าไปทาง
เอาพ่อแฟนครับอีสานบ้านดงน้อยอยู่ตัวมื้อนี้
พ่ออยู่ไสล่ะ
พ่ออยู่บ้านขย้อมบ่
โอ้ไปลงปลา
ลงปลาพ่อกัน
เจ้บุ้ยไปก็ไปล่ะเบ้าแย
โอ้ยนี่แล้วก็พ่อใหญ่ดานี่แล้ว
เจ้มาแน่บ่ล่ะ
ถามหาพ่อใหญ่รุ่นอยู่บอกว่าโอ้มันติดงานบุญซั่นดอก
โอ้ติดงานอยู่ติโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตาม ที่เบิ่งให้อีสานบ้านน้อย
ฮอดบ้านเบ้าแย่ลูกน้ำโขงก็สิฮู้จักอยู่ตัวว่าซั่น
เบ้า
โอ้ยดีใจอยู่นึกว่าฮู้จักแต่พ่อใหญ่รุ่นแหม
บ่แย่บ่ขึ้นฮอดบ่ว่าติ
ว่าโอ้ต้องใช้เบ้าแย่บ่
ขอบคุณ พี่น้องบ้านเฮาเด้อครับที่ติดตามอีสานบ้านน้อยแล้วก็เบ้าแย่เบ้าปุ๋ย เอาแซ่บๆเหมือนกันครับตอนข้าวแลงบ้านเฮา
โอ้มันดุ้งกันนั่นแหละ
นี่แล้วก็ว่าสะดุ้งนี่แล้วมันเสียบ
สะดุ้งสะดุ้งนี่ว่าติ
ปุ๋ยรบหางตัวนั้นกลางมัน
ของเบ้าแย่เป็นตาแซ่บแท้นี่แม่
เป็นจังได
นี่ผู้ตักให้มื้อนี้
มือผู้ตักให้เสิร์ฟให้นี่ว่ามันคักอยู่เด้ เนาะ
เอาออกมา
เป็นได
เดี๋ยวคุณยาพีกำลังเล็ง
สุดยอดเลยลูก
เจ้แซ่บมันบ่ เป็นนะเบ้าปุ้ย
เอ้ยหันมาลงมาตั้งยืนเนี่ย
เอาวางเสร็จแล้วบัดนี้
มา
โอ้ยสิละบ้านเฮาเนาะ
ทางนี้คือบ่ซั่นของยาพิษลุกแล้วบ่นะ
เออของเฮาคือบ่ลุกว่าติ
เอายังไปทางคุณเหรอมันหมุนจังไดอ่ะ
เอามันสาย
โอ้มันยัง พัดลมมา
เป็นเงงักงัก
อืม
มันต้องถอนบ่ลูก
เออบ่ต้องถอนบ่ติ บ่าวปุ้ยให้เราจัดหนักจัดเต็มได้เมตู้ให้เรากินก็คักมึงดูแซ่บๆมึงปลาน้ำโขงนั่น กินเพียเราเด้อเมตู้เพิ่นว่า
มาทางนี้วันนี้บ่ปุ๋ย
เบาแอร์มาหลายรอบแล้วทางพี่ว่าท่านได้ไปอันหาเบาแอร์เดียวอยู่
ก็ธรรมดาแล้วเนาะโอ้ก็ไกลอยู่เด้
ไกลคักเด้
ไกลไกล
จักโลก
เด้
แม่นแนวแล้ว
375 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
300 400
ประมาณพุ่นบ่
400กว่าพุ่นเด้
เด้ปานนั้นติ
ดูเอามาเขียบวิไปเขียบวิ
ไกลตึกแต่อีเขียวหน่อยแต่กี้ไป2-3เที่ยวพุ่นเด้ไปพุ่น เอาเนี่ยก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับก็ฝากขอบคุณอิสานบ้านดงน้อย ฝากขอบคุณเบ้าเอกรวมของเที่ยวปลาไม้สู้อยู่สู้กินแล้วก็เบ้าปุ๋ยจุพักครับ แรกนี้มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
พี่บ่ได้กิน
บรรยากาศรอบสุดท้ายครับ
เราก็ใจหายหน่อยให้ได้ก็ให้กินแล้วก็ดี
ทั้งนี้ไปหลายรอบแล้ว
ปิดคลิปแล้วว่า
มีรุ่นผู้เจ้าเคลื่อนโอมไม่ตะเกียบ
พ่อมันนี่ปุ้ยเรา